พอเพียงเค็มไหมลูกเค็มไหม พอเพียงชอบไหมลูกพอเพียงชอบไหม เพียงชอบไหมครับ สนุกใหญ่ <laughs> พอเพียงเจอน้ำทะเลเป็นครั้งแรก2 ขวบ 7 เดือน ได้ขึ้นเครื่องบินมาหาดใหญ่ได้มาเกาะภูได้มาภูเก็ตแล้วก็ข้ามมาที่เกาะไข่ในเกาะไข่นอกนะครับ ขึ้นท่าเรือที่ภูเก็ตแต่ว่าเกาะไข่ในไข่นอกนี่อยู่พังงาอยู่ใกล้ใกล้กันนะครับ นั่งเรือมาประมาณสัก30 นาทีครึ่งชั่วโมง ก็จะมาถึงเป็นเกาะเล็กๆไม่ใหญ่ครับแต่ว่าสวยหาดทรายนี่ขาว แล้วก็น้ำนี่เป็นสีเขียวสีฟ้ายังไงบอกไม่ถูกอะ แต่สวย สวยมากๆเลยครับทรายนี่ละเอียดยิบเลย แล้วก็ ชาวต่างชาติก็มากันเยอะวันนี้วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ที่23 มีนา 2557 ทัวร์ฮ่องกงมากันแล้วก็มีฝรั่ง แต่สังเกตดูนะครับอันนี้คือเรือที่มาจากในฝั่งนะครับ แล้วก็มาจอดฝั่งไว้แล้วก็พานักท่องเที่ยว เที่ยว อันนี้ที่ผมยืนอยู่นี่คือเกาะไข่ในนะครับเกาะไข่ใน ไม่ใหญ่มากครับเดินประมาณสัก15 นาทีก็ล่อง สวยมากๆเลย ก็ พอดีเป็นช่วงซัมเมอร์ช่วงวันหยุดก็เลยมีโอกาสพาครอบครัวมาเที่ยว แต่จะเก็บภาพสวยๆน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆนะครับ